ปักกิ่ง หก วัน ห้า คืน ไปกับทัวร์ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ แล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราจะพาไปสัมผัสความงดงามของพระราชวังฤดูร้อน พระราชวังริมทะเลสาบที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีน จากนั้นช่วงบ่ายเราจะพาไปเดินเล่นที่ย่านการค้าหวังฝูจิ่ง ซึ่งเป็นแหล่งรวมช้อปปิ้งและของกินสตรีทฟู้ด บอกได้เลยว่าสายกินสายช็อปห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วปิดท้ายด้วยการไปเดินเล่นที่ถนนเฉียนเหมิน ถนนโบราณที่เต็มไปด้วยร้านค้าที่มีบรรยากาศแบบจีนโบราณผสมกับความทันสมัย ซึ่งคนมาปักกิ่งต้องห้ามพลาด พร้อมแล้วไปเที่ยวพร้อมกันได้เลยครับ เรากำลังจะ
เอ่อ
เข้าไปพระราชวังฤดูร้อนนะครับ
หินสองก้อนนี้นี่นะก็คือมันเป็นเทพ
อี้เหอหยวน
เขาบอกว่าเอ่อคือข้างในเนี่ยมันมีหินนะฮะมากมายนะอ่าหินเอ่อแต่ละก้อนแต่ละก้อนนี่นะเอ่อหลายๆก้อนอ่ะมาก็จะมีความหมายของเขาอยู่ รูปร่างของเอ่อก้อนหินเนี่ยมันคล้ายกับคำว่าฮกลกซิ่วโดซิ่วอ่ะ นะฮะอ่าซึ่งแปลว่าอายุยืนอ่ะนะฮะอ่าแล้วนี่ครับผมก็คือตั้งเอาไว้นี่นะฮะอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือข้างหน้าของอ่าที่ว่าการนี่นะฮะของซูสีซูสีนี่นะฮะก็คือชอบที่สุดนะฮะเพราะว่าเขาต้องการอายุยืนอ่ะ อายุของซูสีนี่นะฮะถือว่ายืนพอสมควร นะฮะเจ็ดสิบสี่ปี
พระราชวังฤดูร้อนนะครับ อี้เหอหยวน เป็นพระราชวัง ที่สร้างในสมัยราชวงศ์หยวนนะครับ แล้วก็มาบูรณะอีกทีในสมัยของเฉียนหลงฮ่องเต้ เขาบูรณะเพื่อที่จะ เป็นที่พักอาศัยของแม่ของเขานะครับ แล้ว ที่นี่นะครับ มาทำให้มันอลังการ งานสร้างอีกทีนึงครับ ในสมัยของซูสีไทเฮานะครับ พระราชวังแห่งนี้นะครับ แบ่งเป็น สามส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นที่อยู่ แล้วส่วนที่เป็นทะเลสาบ แล้วก็ส่วนที่เป็นสวนนะครับ พระราชวังฤดูร้อน หรือภาษาจีนเรียกว่าอี้เหอหยวน เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่พักผ่อนของกษัตริย์ราชวงศ์ชิง โดยที่จุดเด่นนะครับ อยู่ที่ทะเลสาบคุนหมิงที่มีความกว้างใหญ่และสวยงามมาก นอกจากนี้ยังมีเจดีย์ที่สูงตระหง่าน และบรรยากาศที่ร่มรื่น สวยงามสุดๆไปเลยครับ ที่นี่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมจีนโบราณ ไม่ว่าจะเป็นสะพานแบบจีน รูปปั้นมังกร และศาลาสไตล์จีนโบราณ และระเบียงยาวที่มีภาพวาดกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ภาพ พระราชวังฤดูร้อนถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของกรุงปักกิ่งเลยนะครับ ใครที่ชอบธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่นี่คือที่ที่ไม่ควรพลาดเลยครับ ขากลับนะครับ เราก็จะเดินเลาะทะเลสาบไปนะครับ หลังจากที่เราได้ชื่นชมความงามของธรรมชาติ และสถาปัตยกรรมของจีนโบราณแล้วนะครับ ช่วงบ่ายเราจะไปเดินช้อปปิ้งกันที่ย่านการค้าหวังฝูจิ่งนะครับ ซึ่งเป็นย่านการค้าที่ใหญ่ติดอันดับต้นๆของกรุงปักกิ่งเลยนะครับ จะไปถนนหวังฝูจิ่งนะครับ ซึ่งเป็นถนนคนเดินที่มีแหล่งช้อปปิ้งแบรนด์เนมเยอะมากนะครับ ถนนเส้นนี้เขาปิดให้คนเดินเลยนะครับ กว้างมากด้วย จากห้างตรงนี้นะครับ เอ พี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเมืองโบราณนะครับ ใต้ดินของหวังฝูจิ่งนะครับ ก็จะลงมาประมาณสักสองชั้นนะครับ ก็จะถึงเมืองโบราณ จริงๆแล้วเมืองโบราณเนี่ย ไม่ใช่เมืองโบราณนะครับ ก็เป็นเมืองใหม่เนี่ยแหละครับ เขาสร้างเลียนแบบให้เหมือนกับเมืองโบราณของปักกิ่งเมื่อก่อนนะครับ ลงมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเนี่ยครับ สภาพ มันก็จะมีนะฮะจำลองให้เหมือนกับของโบราณนะครับ มีทีวีเก่าๆ มีนี่ก็จะเป็นน้ำตาลเอามาปั้นนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นแรกก็มีนะครับ พอเย็นๆนะครับ คนก็เริ่มจะมาเดินแล้วครับ ไม่น่าถึงนะ แต่สวยนะ สวย
ก็มีคนซื้อนะ
สวย Leading the world น่าเดินครับแถวนี้ อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อน มีสวนสนุกด้วย อะไรอ่ะ เดินไปเดินมานะครับ ก็จะมาเจอร้าน เป็นขายพวกอาหารนะครับ ลูกมายักษ์เลย อันนี้ชื่อร้าน ราเมง
เขาจะมีเครื่องเคียงแล้วก็จะเทเทลงไป
เออ
คนต่อคิวร้านนี้เยอะ เรายืนเหมือนต่อคิวแต่เราไม่ได้จะซื้อ
ขายอาหาร ตอนนี้เราอยู่บนถนนเฉียนเหมินนะครับ ข้างหน้าก็คือจรวดเทียนอันเหมินนะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางรถรางนะครับ นี่ครับเฉียนเหมิน จะเป็นแหล่งสตรีทฟู้ดนะครับ แล้วก็ แหล่งเดิน ยามดึกนะครับ คนก็จะมาเดินกันนะครับ แล้วถ้าใคร อยากจะหาของกินครับ เข้ามาที่ซอยนี้เลย เขาบอกว่าซอยเนี่ย จะมีของกินอยู่เยอะมากนะครับ นะครับ บนถนนเฉียนเหมินนะครับ และสำหรับปักกิ่ง หก วัน ห้า คืน ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ